จะยัดหมด กินทุเรียนเป็นไงล่ะ อร่อยไหม อร่อย ของโปรดเลยใช่ไหม ให้กินทุเรียนวันละเม็ด ของโปรดยายแก่ <laughs> กัดไหวไหม <laughs> กัดได้เปล่า อย่ายัดหมด อืม แค่นี้นะครับ ความคืบหน้า ยายแก่แข็งแรงดีใช่ไหม แข็งแรงดีไหม